แสดงว่าเขาไม่ให้เกียรติกับวุฒิสภาเลยครับผมคนหนึ่งที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย ขอประณามต่อการกระทำอย่างนี้น่าอายผมขอประณามอย่างยิ่งเลยครับว่าไม่ให้เกียรติต่อวุฒิสภาและถือว่าท่านก็ไร้เกียรติ ต่อการที่จะมาตอบกระทู้แค่นี้มันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรเป็นเรื่องเพื่อประเทศชาติและประชาชนทำไมรัฐบาลชุดนี้เนี่ยไม่ให้ความสำคัญกับวุฒิสภาเรื่องน่าอายน่าเกลียดอย่างยิ่งความน่าอายตรงนี้ ส่งไปยังนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทุกคน ผมเองก็รู้สึก เกี่ยวกับเรื่องนี้มาตั้งแต่เปิดสมัยประชุมแล้ว ว่าเอ๊ะทำไมรัฐบาลชุดนี้เนี่ยไม่ให้ความสำคัญกับวุฒิสภา ทั้งที่เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ทั้งนั้น นะฮะ แล้วก็ได้มีการพูดจากันในวิปคือในที่ประชุมของวิป ซึ่งมีตัวแทนของรัฐบาลคือท่านรองนายกรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทิน ย้ำแล้วหลายครั้งหลายหน ท่านรับปากว่าได้ไปประสานงานในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้ว แล้วก็ยืนยันว่าท่านนายกนั้นแจ้งให้คณะให้รัฐมนตรีทุกคน ถ้ามีกระทู้ไม่ติดภารกิจใดๆต้อง มาตอบในที่ประชุมวุฒิสภา แต่ท่านครับดูเหมือนว่าการประสานงานการพูดจานั้น สักแต่ว่าพูดกันแต่ในทางปฏิบัติหาได้ปฏิบัติตามที่ ได้พูดจานี้แต่อย่างใดทั้งสิ้น ผมว่าเป็นเรื่องน่าอาย และก็เป็นเรื่องที่น่าเกลียดอย่างยิ่งเลยครับท่านประธานครับ ความจริงแล้วการตอบกระทู้นั้นเป็นประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่าย แต่ฝ่ายที่ได้ประโยชน์เต็มๆแน่นอนคือรัฐบาล จะได้แสดงให้เห็นเป็นประจักษ์ว่าผลงานที่ตัวเอง ทำไปนั้นทำอะไร และสิ่งที่สมาชิกวุฒิสภาผู้แทนปวงชนชาวไทยสงสัยนั้น ตัวเองได้ตอบจนกระทั่งเกิดความชัดเจนเป็นประโยชน์มากๆเลย ท่านรองนายกรัฐมนตรีสมศักดิ์พูดในที่ประชุมวิปว่า ตัวท่านเองเนี่ย เวลาที่ตั้งมีใครตั้งกระทู้ถึงท่านแล้วท่านไม่มาตอบเนี่ย ท่านรู้สึกอายตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องน่าอายอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นความน่าอายตรงนี้ ส่งไปยังนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทุกคน ผมเองก็พยายามนั่งดูนะว่าเอ๊ะทำไมเลื่อนกันแล้วเลื่อนกันอีกเลื่อนหลายครั้งหลายหน ไอ้ไปออกพื้นที่ไปประชุม ต่างจังหวัดนี่ก็พอโอเคแหละครับท่านแต่มันประชุมวันอังคาร แสดงว่าเขาไม่ให้เกียรติกับวุฒิสภาเลยครับ ผม คนหนึ่งที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย ขอประณามต่อการกระทำอย่างนี้ แล้วก็จะหมดสมัยประชุมอย่างที่ท่านอำพลจินดาวัฒนะบอก ไปไปมามาในที่สุดก็เลื่อนไปเลื่อนมาเป็นโลกเลื่อนอยู่อย่างนี้แล้วก็ในที่สุดก็ไม่ได้ตอบแล้วก็จบจบกันไป น่าอายผมขอประณามอย่างยิ่งเลยครับว่าไม่ให้เกียรติต่อวุฒิสภาและถือว่าท่านก็ไร้เกียรติ ต่อการที่จะมาตอบกระทู้แค่นี้มันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรเป็นเรื่องเพื่อประเทศชาติและประชาชนและเป็นผลประโยชน์ของรัฐบาลเสียอีก กราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ